สวัสดีครับ พบกับเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมหนุ่มเกษตรจะพามาเมือง ไม้มงคลนะครับผมเป็นไม้มงคลไม้สวยงามนะครับผมสามารถประดับตกแต่งนะครับผมไว้หน้าบ้าน นะครับหรือสถานที่ราชการหรือสถานที่ที่ สำคัญสำคัญนะครับผมไม้นี่นะครับผมจะเป็นไม้มงคลนะครับ หลายคลิปหนุ่มเกษตรก็ลงมาคลิปสองคลิปแล้วนะครับผม ลงมาให้พี่ๆเพื่อนได้ชมกันแล้วนะครับผมแต่ว่านะครับมื้อนี้จะมา ให้ชมนะครับเป็นกระถางใหญ่เนาะ นะครับผมเป็นกระถางใหญ่ ที่มีความสวยงามนะครับผมที่มีความสวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วก็จะมี ลักษณะโดดเด่นก็คือ ด่างนะครับผม ด่างเขียวขาวนะครับเขียวอมขาวเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับทุกคน สวยงามนะครับผมก็เลยอยากจะอัปเดตนะครับนอกเหนือจากที่เราใส่ปลูกใส่กระถางแล้วนะครับผม นอกเหนือที่เราปลูก ใส่กระถางแล้วนะครับผมเรายังสามารถที่จะ ประดับตกแต่งนะครับผมเพื่อที่จะใส่กระถางกระถางแขวนโชว์นะครับผมเพราะว่าต้นไม้ เงินไหลมาด่างอินโดนะครับผมจะเป็นไม้ เลื้อยนะครับผมเลื้อย เห็นไหมครับ จะเป็นไม้เลื้อยนะครับไม้เลื้อยสวยงามโดดเด่นนะครับผมสามารถไปประดับตกแต่ง นะครับไว้มุม บ้านหน้าบ้านเฮานะครับมุมที่ สามารถโชว์ได้เนาะ นะครับก็มีความสวยงามนะครับเป็นไม้กระถางนะครับไม้ โชว์นะครับ นอกเหนือจากนั้นหนุ่มเกษตรจะมา พาไป ปลูกใส่หนุ่มเกษตรเฮ็ด เฮ็ดกระถางแขวนนะครับผมเป็นกระถางไม้เนาะกระถางไม้หนุ่มเกษตรเฮ็ดไว้หลายนะครับผม เฮ็ดไว้หลาย หนุ่มเกษตรจะเอาอ่า เงินไหลมาด่างนะครับผม ไปใส่กระถางนี่นะครับปลูกใส่กระถางเพื่อที่จะแขวนโชว์นะครับผมเพื่อที่จะแขวนโชว์ให้ มีความสวยงามนะครับผม การขยายพันธุ์ก็ง่ายนะครับผม ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆที่หนุ่มเกษตรนะครับได้ขยายพันธุ์ไว้นะครับ ง่ายๆก็คือหนึ่งแหละนะครับตัดกิ่งนะครับตัดกิ่งที่มีคอนะครับผมสามารถไปปักชำ นะครับใส่ดินมะพร้าวละเอียดหรือพิษมอสนะครับผมก็สามารถที่จะเฮ็ดได้เนาะ นอกเหนือจากนั้นเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะพาไปเมืองว่าหนุ่มเกษตรเฮ็ดแบบใดนะครับผมไปปลูกใส่กระถางแขวนโชว์นะครับจะมีความสวยงามขนาดไหนถ้าเมื่อในเมื่อ อ่าถ้าเขา ใหญ่มากนะครับผม ถ้าเขามีความเจริญเจริญเจริญเติบโตนะครับงามมากเนี่ย จะโดดเด่นนะครับ สามารถแขวนไว้หน้าบ้านนะครับผมสามารถแขวนโชว์ไว้หน้าบ้านนะครับผมมีความสวยงามเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับเนาะโอเคครับนี่นะครับผมหนุ่มเกษตรก็เอา กระถางนะครับผม กระถางทำด้วยไม้เนาะ สั่งมาจากไทยนะครับผมแล้วก็จะมีขานะครับขาสี่ขานะครับผม เพื่อที่จะ ไว้แขวนโชว์นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปเมืองกันนะครับก่อนที่เขาจะปลูกเขาก็หาผ้าร่องนะครับผมผ้าที่สามารถระบายน้ำได้ดีนะครับอย่าให้น้ำขังอันนี้อันนี้อาจจะเป็นผ้า ผ้าเป็นเป็นคล้ายๆผ้า อ่า ผ้าสามารถละลายละลายน้ำได้นะครับผม เราจะพาไปเมืองเนาะว่า ไอ้ส่วนก้านนี่กิ่งนี่นะครับผมหนุ่มเกษตรก็ไปดึงมานะครับเพื่อที่จะมาปลูกใส่ นะครับปลูกใส่เลย นะครับดินนะครับผม เน้นเน้นก็คือมะพร้าวสับแล้วก็พิษมอสนะครับแล้วก็ใบไม้แห้งน้ำแล้วก็ผสมดินนิดนึงก็ได้นะครับผมแล้วแต่แล้วแต่สูตรแต่ว่าทางหนุ่มเกษตรนะครับผมก็ อ่ามะพร้าวสับมะพร้าวละเอียดแล้วก็มีขี้ขี้วัวผสมน้ำนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะครับผม บ่ยากนะครับบ่ยากการขยายพันธุ์ ไม่ยากนะครับสามารถ นอกเหนือจากปลูกใส่กระถางไง ตั้งพื้นแล้วนะครับเราสามารถเอามา อ่าปลูก เอามา ปลูกใส่กระถางแขวนโชว์นะครับตามมุมนะตามหน้าบ้านนะครับเพราะว่าไม้ชนิดนี้นะครับด่างอินโด ไอ้บ่แม่นอ่า เงินไหลมานะครับเงินไหลมาด่างด่างอินโดนะครับผมก็ มีความโดดเด่นด้วยลักษณะก็คือใบเขางามแล้วก็เป็นไม้มงคลนะครับ ซึ่งตอนค่อนข้างที่จะหายากนะครับตอนนี้บ่ทันได้มีขายอยู่ในสวนเกาหลีนะครับแต่ว่าหนุ่มเกษตรเอามา อ่าพัฒนามาขยายพันธุ์กับเฒ่าแก่อยู่นี่นะครับผมแล้วก็มาเมืองกันนะครับ ก็เฮ็ดยากแน่เพราะว่ามัน เฮาก็ เพิ่งเอามานะครับผม ตกแต่งนะครับ คนที่ชอบไม่ปลูกไม่ประดับนะครับผม ก็สามารถ เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ อัปเดตให้พี่ให้น้องได้เมืองกัน นอกเหนือจากนั้นเราก็ได้ ได้เมืองหลายรูปแบบนะครับผม นอกเหนือ จากที่เราปลูกใส่กระถางธรรมดาธรรมดาแล้วเรายังสามารถที่จะ เอาไปแขวนโชว์นะครับ ประดับตกแต่ง เพื่อที่จะ มีความสวยงามนะครับ หลากหลายสไตล์ หลากหลายอย่าง อันนี้ก็อันนี้ช่ำนะครับ ช่ำด้วยกิ่งทั้งนั้นนะครับผม เดี๋ยวให้เมืองเนาะ เนี่ยรากเขา นะครับ รากเขา ช่ำด้วยกิ่งทั้งนั้น เดี๋ยวจะให้ ชมกันเนาะ ให้เลื้อยด้วยใบ เอาต้นเดียวกับพ่อมั้งเนาะ ต้นเดียวกับพ่อแล้ว ครับ นอกเหนือจากนั้นเขาก็ใส่ดินเลยนะครับผม ใส่ดินเข้าไป บ่ยากนะครับผม เราสามารถไปซื้อกระถาง กระถางไม้ กระถางใหญ่ๆเนี่ยนะครับผม ประมาณสักเก้า สักสิบนิ้ว ประมาณนั้น หายิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ จะได้สวย นะครับ แขวนโชว์ประดับหน้าบ้านนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เป็น หาเงินหาทองให้เฮานะครับ ให้เฮามีโชคมีลาภ นะครับ ไหลมาด่างอินโดนะครับผม พยายามหามาเลี้ยงไว้นะครับผม จะเป็นไม้มงคลนะครับ นี่เสร็จ นอกเหนือจากนั้นเฮาก็พยายามนะครับ หาปุ๋ยนะครับ สูตรเสมอนะครับ ปูดเอ่อปุ๋ย ละลายช้านะครับ สูตรเสมอ โรยเขาน้ำ เพื่อที่จะให้เขามีความสวยงามนะครับ ไม้นี้นะครับ ชอบแดดลำไรนะครับ ให้มีได้ให้ได้รับแสงแดด นะครับ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับผม โอเคพอหลังเขาจากจากเขาปลูกแล้วเขาก็สามารถที่จะไป ที่จะไป รดน้ำนะครับรดน้ำแล้วก็ไปแขวนโชว์นะครับ ให้ให้ได้มี ให้ได้รับแสงแดดนะครับ ให้ให้ได้รับแสงแดด ลำไรนะครับผมเดี๋ยวเขาจะงามนะครับ งามแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ต้นไม้นี่นะครับ เงินไหลมาด่างนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ สวยงามนะครับ ก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อน นะครับ ได้ชมหลากหลายสไตล์นอกจากปลูกในกระถางแล้ว สามารถที่จะเอามานะครับทำแขวนทำแขวนโชว์ นะครับ แขวนไว้หน้าบ้านนะครับเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ให้เรานะครับ ให้เงินไหลทอง ให้เงิน ให้เงินไหลมาที่มาเข้าบ้าน เข้ากระเป๋าเฮานะครับผม อัปเดตให้พี่ให้น้องได้เมืองนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้มาดูนะครับ เงินไหลมาด่าง ปลูกใส่กระถางแขวนโชว์นะครับผมมีความสวยงามด่าง ขาวเขียวสวยงามไม้มงคลนะครับผมอัปเดตนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ